ไกลเติม
ตัวนั้นโดนแล้ววะหัวรถไฟที่เขาจะตก
แต่สมัยฝรั่งพู้นแหละ
โอ้แล้วตัวล่าสุดเลย
ผมมีตัวล่าสุดแต่สมัยฝรั่งเมื่อสองพัน
ได้เหรอ
ตัวนี้ใหญ่ตัวนั้นน้อย
เออ
มันดาโคก
ฮะ
อ้าวรถมันดาโคกอย่างอากาศขึ้นขึ้นเร็ว
รถตู้มาหรอ
เป็นที่เลยแหละ
ไม่มีทางไหน
เจ้าเกมาบ้านเลยว่าเจ้าเอ็นตกก่อนเลย
รถไฟเหรอ
เอาว่ารถไฟเลยหนึ่งวัน
พอรถไฟนั่นสมัยฝรั่งตะกี้ รถไฟมันเรือกำปั้นมันขึ้นบ่ได้มันขาลีพอรถเบรกเนาะ วันนี้ที่มันเอาไม้มาเอาทรัพย์สินของเราออกไปมันต้องใช้กำปั้นลงมาให้เราเอารถไฟแก้ไปหาคอน มันมีท่ากำปั้นได้หาคอนก็ได้ เห็นบนที่เราเรียกจะมีท่ากำปั้นเพราะว่าเรือมันล่องขึ้นบ่ได้เลย ต้องใช้รถไฟขนส่งเดี๋ยวนี้มาดิ เพราะที่ได้ขวดแล้วยังขวดรถไฟเนี่ยฝรั่งเฮ็ด
ฝรั่งเฮ็ดนะ
แม่สมัยฝรั่งมาปกครองเรา
เนาะ
ตอนเกณฑ์แล้วคนเราที่เป็นท่าทางมันมาเฮ็ดทางรถไฟของที่หินได้ตะกี้ ทางเส้นที่ว่าเอาเดียวนี่แม่นไม่ทางรถไฟอ่ะ แต่สมัยก่อนคนที่มันมีไง มันมีห้องหมอรถไฟ
ก็แล้วบ้านเจ้าก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะ วิวิจากจุดนี่นะ
มัน ทางคอนรถเบิ่งประคอประค่ากันอยู่นี่แหละ แต่ว่าประค่าตายแล้วค่าปลาโลมาน้ำจืดนะ
โอ้ยไงวะ
ยังเรือไปมันขึ้นมาข้างเรือเบิ่งรถ
ตะกี้มีเหรอ
สองสองปีหลังนี่ยังยังอยู่แปดโตเดี๋ยวนี้ตายหมดอ่ะ
เอาเจ้าหา
ด้วยกับคนหาเนี่ยว่าช็อตไฟหม้อคุณหม้อไฟนี่แหละ
โอ้โหห้ามอนุรักษ์ไว้เนาะ
อนุรักษ์จะเขารักไปครับ กันหูเขามาจับไปเพื่อคนบ้านอยู่จับไปเขาคุก
โอ้ อนุรักษ์นะ
แม่
ป้าเขาไปป้าวะ
ปลามุ้ยพอแล้วมันคือไฟมันก็ตายฟูน้ำเลย มุ้ยไปหากินเนาะ
ปลาโลมาใช่ปะ
แม่มันหูจะควมคืออย่างนี้ พอต้องลงน้ำมันลอยไปช่วยอะไรปลาดิ
โอ้ คนถัดไปทำได้เนาะ
เอออะไรจังวะ
ผมมาเข้ามา
ปลาโอ้
ลายเนาะบ้านเจ้าป่า
หลายปลาน้อยที่หลาย ปลาน้อยนี่เป็นการ
อาชีพเป็นหลักก็ลายเรื่องอย่างที่นี่
ดูนี่เฉพาะค่อยเลยมันเก็บเข้ามานี่แหละ
โอ้ไปไปมามาดิ
แม่นบ่เฮามีโฮแฮมเฮาเลยเนาะ
โอ้โรงแรมของพ่อวะ
แม่นตัวนั้น ของน้องสาวน้องสาวที่อเมริกาเขาซื้อปลาไปให้ ตัวนั้นครับตัวหางเรียกเขาซื้อสอง
ชื่อยังก่อนเอาร้องมาหรือ
บอลบอลใจ
เออบอลไก่
มอนไตรีสอร์ทนั่นแหละ
ใหญ่ก็
โดย ครับตัวนึงกับบังกะโลดิเขาแนมเห็นอยู่นี่ เกาหลัง นี่แม่นนะ
แค่นี้ก็
แม่น
แม่น้องสักวะ
อ๋อ มันลงซักของทะเลฮะ
โอ้
อันนี้ของมอนไตคือกันนี่แหละ
โอ้ใหญ่เนาะ
เฮ้ยเกาหลังตัวนี้ บางคนก็บ้านอาชีพเขาละหาปลายามนี้ครับเบิ้งนี่ ไกลมันไหลเข้าหัน รวงเดียวหันเจ็ดแปดต้นไหนในป่า
โอ้
มือเดียวไหน
ไม่เดียวล่ะ
เออวันนี้แค่ละมือวันนี้มือมันขึ้น
ต้นหลายป่ายังเป็นหลัก
ทั่วไปเลย
ฮะ
ทั่วไปอ่ะชุดมันขึ้นไหลเป็นปลาปลายางบานหองเนาะ
นี่ปลาโลมา
แก่ นี่หัวรถไฟ
ใหญ่บ่
ใช่ใช่คือ เดบอนใส่ท่านรถไฟนะ บอนใส่ท่านดังให้ให้ให้รถไฟมันไปดิ เตาใส่ท่าน
เต่าใส่ทานรถไฟ ได้ โอ้ ฮอดแล้วฮอดแล้ว
ตัวนี้แล้วแม่นาง ตัวนี้เป็นเตาเตาใส่ท่านรถไฟแหละตัวนี้นะ
โอ้ว่ะ
เตา เนี่ยเอาฟืนเอาท่านใส่นี่แหละตัวเฮ็ดให้รถมันไปฮะ นี่แหละ แต่ว่าเป็นยังบ่เอาดูรักไว้ไปเอา เพิ่นบ่เฮ็ดอะไรมา
คือผู้หมูใช่นะ
จังว่าเด้อ
ไปรีวิวรถไฟวันนี้ ไปรีวิวหัวมัน ไกลนำเที่ยวได้นี่นะ
ไกลนำเที่ยว เก็บปี้กันถ้าไปเบิ่งคน
มีไหม
เอาน้ำ
ถ้าเมาแล้วมัน สมัยฝรั่งปกครองมันเป็นร้อยปีนะเนาะ
โอ้แม่นแล้ว
ฝรั่ง ฝรั่งเข้ามาก่อนมู่ญี่ปุ่นเนาะฝรั่งแหละก็ยังมีกา
รุ่นก้านยาวกับเชฟพูดแสดงนะ
เจ็ดสิบปีนึงได้บ่ทันฮอดร้อย ได้ได้ได้ขึ้นขึ้นไทยฮู้เนาะ เออเพราะว่ามันเพราะว่าเฮือนไปเฮือปั้นไปบ่ได้ดิ
เออ
มันต้องใช้รถไฟแก้
บ่ได้บ่ได้
เขาแก้เอาไม้เอาอย่าง
ญี่ปุ่น
สิ่งของเรา
อันนี้ญี่ปุ่นนี่นี่
เออพระอาจารย์ยังกวดมึงดู
นี่นี่
รางรถไฟฮะนะเอา
นี่เป็นอะไรอะไร
อันนี้มันรางรถไฟรุ่น พระเอกก้านยาวกับเสกกับปุ้นตีกันอยู่หลังรถไฟ
ฝรั่งนะใกล้ๆ
อาจารย์ใหญ่มาเบิ้ง อันนี้มันอยู่ที่ไหน
มันคอนดอนเด
มันคอนก่อน มาลงมาลงมา
มันคอนดอนเดชวันนี้
เป็นไรอ่ะ
รุ่นเสกกับปุ้นกับก้านยาวตีกันหลังรถไฟ
โอ้ย ยังอินเดียโอ้โอ้ย
ตั้งเบียร์มาเบียดเอาไปแล้วยัง
เปิ้ลว่าคุณสีชายคุณนุ
ทายเขาหน่อยนี่
ขึ้นไปไหม
ใช่ตัวไหน
เขาว่าขึ้นก่อน
โอเค
เอาทายให้รู้ ห้าเจ้าของผู้ว่าห้าไปแล้วก็
ไม่ได้กดอันนี้ดิ
วิดีโอนะ
วิดีโอน้ำยันกล้องน้ำดีกว่า
รถไฟรถไฟเก่าแต่สมัยบุพาลการ
สมัยฝรั่ง
ยันกล้อง
ยูทูบเบอร์มาอีกคนเลย
ยันวิดีโอแล้วมันมีถ่ายรูปของกล้อง นะสมัยเทคกระพุ้งก้านยาวตีกันหลังรถไฟกันเป็นรุ่นนี้ละ เออ
เรียกชื่อกันได้นี่ สมัยที่นะ
จะเลือกมาคนที่มาถ่ายรูปอีกแล้ว
ตอนนี้คิวตัวนี้
แมน ออกกัน
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเคอีกคนหนึ่งก็ได้หนึ่ง สองสามโอเค
ไป ไปเด้อไปเด้อ มามา ฮะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามโอเคไป
แม่น เขาเฮ็ดอะไรบ้างแก้สินค้าที่ว่า เขามาปกครองเขาได้เครื่องมือจากลาวเขานี่ดิทรัพย์สินของเรา
แค่ไหนเนาะ
วันวันมัน
แล้วบอลทางเสร็จรถไฟ เราไม่เพิ่นมาเฮ็ดทาง
บอกชีวิตครับเอง
ครับผม เพิ่นมาที่คนที่ทับถมไปดิ โอ้ทอดคุณเนาะนี่เจ้าได้เอาเสาเสามันไปที่งามไงเสาเขาเฮ็ดตะกี้
รถใหญ่ข้ามได้เนาะ
เดี๋ยวเนี่ยบ่หันมันก็บ่ได้จ้ะ
เอาเออสิบเจ็ดสิบเก้าเจ็ดเจ็ด ไหม
หนึ่งสอง
เดี๋ยวตัวนั้นแน่
หนึ่งสองสาม โอเค
ยังไปทางนั้นอีกวะ
กดมา
โอ้ยสิบแปด สิบเก้าเจ็ดเจ็ด
โอ้แดดน้ำเราก็ตักเนาะ
ใส่กล้องให้ผม
บ่บี้อยู่ทางเบิ่งเลยเราส่งมาเบิ่งนี้ เอาของของบ่บี้ทายดิ กันเลย
เห็นเกิบมันเลยต่ำๆ
เป็นบ่แม่นบ่แม่น
หนึ่งสอง
เออกับประมาณนี้แหละกันเห็นเห็นหนึ่ง
ที่แร
หนึ่งเอาแต่รูปเดียวนี่วะ
บ่ไหม
ได้รูปเดียวแหละ
ถ่ายได้
Good morning
Good morning.
Good morning.
What is your name? เนี่ย
ชื่อเด้
เอาจัดเลยได้ไหมหนึ่งสองสาม
บอกยืดคอได้ไหม
หนึ่งหนึ่งสองโอเค
ถ่ายผู้เดียว
นี่ยังถ่ายผู้เดียวอยู่
ขั้วนี่คือหน่อยใช่ไหมรถไฟได้
พอแล้ว
หนึ่งสองสามเออดอกไฟแม่น
อย่าไปอีกพูดกลางหัวใจไฟเห็นมาอีกมาอีก
จะรักไฟอีกก่อน
หนึ่งสองสาม
เดียวไว้ยัดหลังลง
หนึ่งสองสามได้แล้วขนาดโอ้ยแม่นบ่หนึ่งสองสามเอาเดี๋ยวอะไรอยู่เครื่องกลางหนึ่งสองสามโอเคโอ้งามอันนี้จะเป็นหัวรถไฟจบจบ
จบละ
ไป
เสียงเป็นแต่ยาก
โอเคโอ้วิวหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
นี่ถ่ายถ่ายข้างทางถ่ายอย่างถ่ายหน้าถ่ายหน้าฉันถ่ายหัวเจ้ากินน้ำ
มันยังอันนี้
ยำข้างๆ
คือจะเลิกอยู่เนาะเบิ่งกับบ่เลิกอีก
มันมันติดอันนี้แอบก็
หนึ่งสองโอ้มันจังไดวะ
ได้ปะ
นั่งเอามันบ่ได้มันบ่ได้นั่งเอาค่ะ
เลิกอยู่ว่านี่เนาะ
ขนาดที่ ศูนย์จุดหก แล้วมันยังบ่ได้นี่
บ่ประมาณแบบ
น้ำไปไหน
พายืนอยู่ทางนาคอยขี่รถไปแล้วให้เป็น
มันบ่บ่ได้รถมันบ่ให้ส่งรถมันบ่ให้
ได้
นี่
ได้ได้ข้ามมาได้
เออคนเจียมเลยเด้
กลับ
สบายดีด้วยสบายดี
หนึ่งสอง
ไปไม่ออกลงก่อนแล้วไปไป
หนึ่งสองสามโอเคเอารูปนี้จังหวัดดู
หนึ่งสองสามโอเค
นี่นี่โอ้ยไม่ถ่ายของคนอื่นเลยเอา นี่ไม่ได้ถ่าย
หนึ่งสองสามโอเค